สื่อเวียดนามค่ะมีการเลือกมักเน่นะคะที่ย้อมผมสีดำแล้วดูสวยดูหล่อดู perfect ค่ะโดยมีการจัดอันดับไว้ 20 อันดับนะคะอยากจะรู้ไหมเอ่ยนะคะว่ามักเน่หรือว่าสมาชิกที่มีอายุน้อยที่สุดค่ะในกลุ่ม K-POP ที่เปลี่ยนมาลุคผมสีดำแล้วเนี่ยดูดีดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นดูหรูหรามากขึ้นนะคะมีใครกันบ้างค่ะโดยอันนี้นะคะเขาจะจัดอันดับนะคะรวมทั้งชายทั้งหญิงนะคละกันไปค่ะเราก็มาเริ่มกันเลยดีไหมมาดูกันค่ะว่าน้องลิซ่านะอยู่ที่อันดับที่เท่าไหร่นะคะเริ่มกันที่อันดับที่1นะคะเป็นของจองกุก BTS นะคะแล้วก็อันดับที่2ค่ะเป็นของลิซ่า blackpink นั่นเองค่ะส่วนอันดับที่3นะคะเป็นของเซฮุน EXO ค่ะและอันดับที่4ค่ะเป็นของจือวี่ทไวนะคะตามมาด้วยอันดับที่5ค่ะเป็นของยุกยอม GOT7 นะคะและก็ตามมาด้วยอันดับที่6ค่ะเป็นเยริ red velvet นะคะและก็อันดับที่7ค่ะเป็นของแทมิน SHINee ค่ะส่วนอันดับที่8นะคะเป็นของฮาวาซามาม่ามูค่ะและอันดับที่9ค่ะเป็นของดีโน่ seventeen นะคะส่วนอันดับที่10ค่ะเป็นของแนนซี่โมโมแลนด์ค่ะอันนี้เป็น10อันดับก่อนนะเป็นยังไงคะถูกใจหรือเปล่าส่วนอันดับที่11ถึง20นะคะก็ตามนี้ค่ะก็อันนี้ค่ะเป็นการจัดอันดับนะคะของสื่อเวียดนามนะคะเกี่ยวกับนะคะมักเน่ที่ย้อมผมสีดำแล้วดูดีดูหล่อนะคะดูสวย perfect ค่ะก็อันดับ1เป็นของจองกุกและอันดับ2นะคะเป็นของลิซ่าคุณล่ะคะมีความคิดเห็นยังไงนะคะก็ลงมาพูดคุยกันได้ค่ะอันนี้เป็น20อันดับนะคะที่เขาจัดมาให้ดูค่ะแอดก็เลยเอามาฝากนะคะก็ขอขอบคุณข้อมูลนะคะจากอันนี้สื่อเวียดนามนะก็ก่อนจบคลิปก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า